ว่าด้วยผู้รู้ธรรม7ประการ คำว่าผู้มีความรู้ ในคำว่าส่วนผู้มีความรู้รู้ธรรมด้วยเวททั้งหลายแล้วได้แก่ผู้มีความรู้ คือมีวิชามีญาณมีปัญญาเครื่องตรัสรู้มีปัญญาแจ่มแจ้งมีปัญญาเครื่องทำลายกิเลส คำว่าด้วยเวททั้งหลายได้แก่ญาณในมรรคสี่ตรัสเรียกว่าเวท คือปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพละ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ปัญญาเครื่องพิจารณา ปัญญาเครื่องเห็นแจ้ง สัมมาทิฏฐิ ผู้มีความรู้นั้นถึงที่สุด บรรลุที่สุด ถึงส่วนสุดบรรลุส่วนสุด ถึงปลายสุด บรรลุปลายสุดถึงความสำเร็จ บรรลุความสำเร็จ ถึงที่ปกป้องบรรลุที่ปกป้อง ถึงที่หลีกเร้น บรรลุที่หลีกเร้น ถึงที่พึ่ง บรรลุที่พึ่ง ถึงที่ไม่มีภัยบรรลุที่ไม่มีภัย ถึงที่ไม่จุติบรรลุที่ไม่จุติ ถึงที่ไม่ตายบรรลุที่ไม่ตายถึงที่ดับบรรลุที่ดับแห่งชาติชรา มรณะ ด้วยเวทเหล่านั้น อีกนายหนึ่งชื่อว่าเวทคู เพราะถึงที่สุดแห่งความรู้ทั้งหลาย ชื่อว่าเวทคูเพราะ ถึงที่สุดด้วยความรู้ทั้งหลาย ชื่อว่าเวทคูเพราะรู้แจ้งธรรม7ประการ คือ 1. เป็นผู้รู้แจ้งสักกายทิฏฐิ 2. เป็นผู้รู้แจ้งวิจิกิจฉา 3. เป็นผู้รู้แจ้งศีลปตปรามาส 4. เป็นผู้รู้แจ้งราคะ 5. เป็นผู้รู้แจ้งโทสะ 6. เป็นผู้รู้แจ้งโมหะ 7. เป็นผู้รู้แจ้งมานะ ผู้มีความรู้นั้นเป็นผู้รู้แจ้งบาปอกุศลธรรม ซึ่งเป็นเหตุแห่งความเศร้าหมอง ก่อภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีทุกข์เป็นวิบาก เป็นที่ตั้งแห่งชาติชรา มรณะต่อไป สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสสภิยะ บุคคลเลือกเฟ้นเวททั้งสิ้นของพวกสมณพราหมณ์ที่มีอยู่ เป็นผู้ปราศจากราคะในเวทนาทั้งปวง ก้าวล่วงเวททั้งปวงแล้ว ชื่อว่าเวทคู คำว่าส่วนผู้มีความรู้ รู้ธรรมได้ความรู้ทั้งหลายแล้ว อธิบายว่า รู้คือรู้ยิ่งธรรมว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี รู้ คือรู้ยิ่งธรรมว่าเพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับอุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะจึงดับ รู้คือรู้ยิ่งธรรมว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา รู้คือรู้ยิ่งธรรมว่าเหล่านี้อาสวะ นี้อาสวะสมุทัย นี้อาสวะนิโรธ นี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา รู้คือรู้ยิ่งธรรมว่าเหล่านี้ธรรมที่ควรรู้ยิ่ง เหล่านี้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ เหล่านี้ธรรมที่ควรละ เหล่านี้ธรรมที่ควรเจริญ เหล่านี้ธรรมที่ควรทำให้แจ้ง รู้ คือรู้ยิ่งธรรมคือเหตุเกิด เหตุดับคุณโทษ และการสลัดออกแห่งผัสสายตนะหก รู้ คือรู้ยิ่งธรรมคือเหตุเกิดเหตุดับคุณโทษและการสลัดออกแห่งอุปทานขันธ์ห้า รู้คือรู้ยิ่งธรรมคือเหตุเกิด เหตุดับ คุณโทษและการสลัดออกแห่งมหาภูตรูปสี่ รู้คือรู้ยิ่งธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา รวมความว่า ส่วนผู้มีความรู้รู้ธรรมด้วยเวททั้งหลายแล้ว คำว่าเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจภูริ คือแผ่นดิน ย่อมไม่ดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน ได้แก่ไม่จากศาสดาแรกไปหาศาสดาต่อมา ไม่จากธรรมที่ศาสดากล่าวสอนแรกไปหาธรรมที่ศาสดากล่าวสอน ต่อมา ไม่จากหมู่คณะ แรกไปหาหมู่คณะ ต่อมา ไม่จากทิฏฐิ แรกไปหาทิฏฐิ ต่อมา ไม่จากปฏิปทาแรก ไปหาปฏิปทา ต่อมา ไม่จากมรรค แรกไปหามรรคต่อมา คำว่าเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจภูริ แผ่นดินได้แก่ เป็นผู้มีปัญญาดุจภูริ คือมีปัญญายิ่งใหญ่ มีปัญญามาก มีปัญญาอาจหาญมีปัญญาฉับไว มีปัญญาเฉียบคม มีปัญญาเครื่องทำลายกิเลส แผ่นดินตรัสเรียกว่าภูริ บุคคลนั้นประกอบด้วยปัญญาอันกว้างขวางแผ่ไป เสมอด้วยแผ่นดินนั้น รวมความว่าเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจภูริ ย่อมไม่ดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอนด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า สัตว์เกิดสมาทานวัตรทั้งหลายเอง ข้องอยู่ในสัญญาดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน ส่วนผู้มีความรู้ รู้ธรรมด้วยเวททั้งหลายแล้วเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจภูริ ย่อมไม่ดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน28 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ผู้มีปัญญานั้นเป็นผู้กำจัดเสนาในธรรมทั้งปวง คือรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน หรืออารมณ์ที่รับรู้อย่างใดอย่างหนึ่ง ใครๆในโลกนี้จะพึงกำหนดผู้มีปัญญานั้น ผู้เห็นผู้ประพฤติเปิดเผยด้วยเหตุอะไรเล่า